มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมินพามาชมกับเชฟโรเลตรถกระบะ เชฟโฉมตาหวานแคปนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์เก้า เกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นตัวสูงนะคะ ตัวสูงแท้เลยค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์เก้า ตัวท็อป LT มาในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภายในสวยค่ะ พวงมาลัยนาดี้ มาพร้อมกับวัดบูทสามสิบห้า ปอนด์ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี แน่นๆ รีแมปใช้งาน โบ สามพัน ปาก สี่สี่ นะคะ ช่วงล่างแน่นๆเลยค่ะ ล้อแม็กสวยนะคะ เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด จัดทรงแคะหล่อๆนะคะ รถขับดีค่ะ วิ่งทางไกลได้สบาย ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์เย็นฉ่ำ บอดี้สวยบางๆทั้งคันเลยค่ะ เอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะคะ สภาพสวยกระจกเป็นไฟฟ้า แคปกว้างๆนะคะ ห้องเครื่องตามรูปเลยค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอเสนานะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถด้วยตนเองค่ะ ประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำข้อมูลให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ